Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกับ คุณย่าเคยบอกไว้ว่า Shodo X ชุดที่ 10 มาแล้วครับ เล่นใหญ่ไปไหนเนี่ยกู Shodo X ชุดที่ 10 มาแล้วครับ พระเอกของงานก็คือ คาบุโตะ ซังนั่นเองครับ ตามด้วย รุ่นพี่ที่ตามติดซูเปอร์วันครับ มาพร้อมกับ มอเตอร์ไซค์ของเขา <laughs> แนะนำแบลไปไหนเนี่ย Shodo X ชุดที่ 10 เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด 6 กล่องนะครับ โดยกล่องแรกก็จะเป็นไฮเปอร์คาบุโตะนะครับ ตามด้วย คาบุโตะร่างแรก แล้วก็ คาเมนไรเดอร์ซูเปอร์วัน แล้วก็ มอเตอร์ไซค์เนี่ย2กล่องถึงจะได้ 1 คันนะครับ แล้วสุด ลิ้นพันเลยเห็นไหมกล่องสุดท้ายเนี่ยเป็นพวก part เสริมพวกปีกของไฮเปอร์คาบุโตะพวกปืนพวกถุงมือของซูเปอร์วันนะครับ ขอบอกว่างาน Shodo X เนี่ยเป็นงานที่สวยระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาจะลงสีมาให้เนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าโชโดปกติทั่วไปนะครับ เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะไม่โม้ละ เดี๋ยวไปแกะดูข้างในเลยจะรู้กันเองว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามา ไล่แกะกล่องโชโดทั้ง 6 กล่องนี้เลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง เริ่มจากเบอร์ 1 ก่อนเลยครับ ไฮเปอร์คาบุโตะ มาเป็นยังไง ไม่มีอะไร อ้าว ไม่มีขนมแถมมาให้ เฮ้ย เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ย สวยจริงนะเนี่ย ลงสีมาให้เลยอะ เฮ้ย แอบตะลึงเหมือนกัน ผมไม่คิดว่าชุดนี้เขาจะลงสีมาให้เยอะขนาดนี้นะครับ ดูที่ตา ลงสีสวยอยู่นะ มือก็ลงสีมาให้นะครับ อ้อ ไม่แกะให้ดูเนาะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นคู่มือการประกอบของเจ้าโชโดต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่แกะกล่องเนาะ กล่องที่2ไปอย่างรวดเร็ว คาบุโตะครับ ทำไมไม่แถมขนมมา นี่ก็ลงสีมาให้สวยเลย ดูตรงเข็มขัดเห็นไหมฮะ ลงสีทองมาให้ ดูตรงสัว ดูเฮ้ยตรงสัว วันนี้เป็นอะไรทำไมลิ้นพันบ่อยจัง ดูตรงหัวครับ ดูตรงหัว เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยใครเป็นแฟนคาบุโตะนี่ชุดนี้นี่น่าซื้อนะน่าซื้อน่าซื้อ มาดูที่ซุปเปอร์วันบ้างครับ โอ้โห ลงสีเงินมาให้อย่างดีเลยอะ ดูที่หัวซุปเปอร์วัน เฮ้ยใช้ได้เลย เฮ้ยผมว่าชุดนี้ทำออกมาดีมากเลยครับ Shodo X เนี่ย อ่ะมาดูที่มอเตอร์ไซค์บ้าง มอเตอร์ไซค์นี้เราต้องมาประกอบเองนะครับ แต่ก็ลงสีมาให้เหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอ่ยอยากจะโชว์ชิ้นนี้ให้ดู เห็นไหมเอ่ยลงสีมาให้เลย อ่ะไปแบบรีบๆเร็วๆ เอ้ย อันนี้เป็นส่วนท้ายของมอเตอร์ไซค์นะฮะ2กล่องถึงจะรวมกันเป็น1กล่องนะครับ มากล่องสุดท้าย ไม่มีขนมอีกเหมือนเดิมอ๋ออันนี้เป็นชุด มือของซูเปอร์วันนะครับอันนี้ก็ลงสีมาให้เสร็จเลยอ่ะ สวยว่าอันนี้เป็นอาวุธของคาบุโตะนะฮะ อันนี้เป็นส่วนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีกตามแขนตามขาของไฮเปอร์คาบุโตะนะครับ นี่ปีกใส แล้วก็ อาวุธ ของคาบุโตะ นี่น่าเป็นหัวไหล่นะฮะ แล้วก็หน้าอกที่เปิดออก เปิดมา6กล่องโดยรวมเฮ้ยสวยอะเฮ้ยผมชอบงานนี้มากเลย ลงสีมาให้อย่างดีเลยอะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับสติกเกอร์ก็ไม่มี <laughs> ชอบตรงนี้แหละที่มันไม่มีสติกเกอร์เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปประกอบทุกตัวเสร็จแล้วแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่า ประกอบเสร็จแล้วจะสวยกว่าตอนอยู่ในถุงไหม <laughs> ไปประกอบกันเลย ตะแดนแล้วเราก็ต่อเจ้า Shodo X เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยสวยทุกตัวเลย มาดูตัวแรกกันก่อนเลยซูเปอร์วัน เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะลงสีมาดีมากเลยอ่ะ เห็นปะครับ ลงสีมาให้เยอะนะ จุดขยับโอเคเลย อ๋อแล้วก็แถมมือ มาให้เปลี่ยนหลายคู่เลยครับ เฮ้ย ผมว่าใช้ได้ใช้ได้งาน Shodo X นี่สวยจริงๆตัวต่อไปเป็นคาบุโตะครับ โอ้ ลงสีมาให้ดีเลยครับ จุดขยับโอเคเลยแหละแล้วก็แถมมือมาให้หลายคู่เหมือนกัน มาตัวต่อไปเป็นไฮเปอร์คาบูโตะครับ เอ้ยตัวนี้เท่อะ สวยใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็แถมมือมาให้หลายคู่เลยนะครับ ลงสีมาให้ด้วย อึ๊บล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มยืนได้ แล้วก็ต่อไปเป็นมอเตอร์ไซค์ของซุปเปอร์วันนะครับ เฮ้ยสวยนะรายละเอียดดีอยู่เห็นไหม ใช้ได้ใช้ได้ มันตั้งไม่ได้นะครับ มีฐานตั้งให้แต่ว่าผมก็ตั้งมันไม่ได้ แล้วก็อันนี้เป็น part เสริมของ Kamen Rider Super One นะครับถุงมือมาให้หลายสีเลย แล้วก็ ชิ้นส่วนที่เหลืออันนี้เป็นของ Hyper Kabuto นะฮะ เป็นส่วนหัวไหล่ อันนี้เป็นไฮเปอร์คาบูโตะตอนใช้ Hyper Cock Up นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นส่วนอก แล้วก็อันนี้เป็นปีกข้างหลังนะครับ สวยเชียวเป็น part ใส ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นปืนนะฮะ เป็นดาบที่เอาอะไรล่ะ แมลงทั้งหลายมารวมกันแล้วก็เป็นปืนนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นดาบได้ด้วยถอดเปลี่ยนเอา แล้วก็สุดท้ายเป็น ปืนดาบ ของ ไรเดอร์คาบูโตะนะฮะเห็นไหมเนี่ย นี่ให้โฟกัส เราก็ดูกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเราไปจัดท่าเท่ๆให้เจ้าพวกนี้แล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้า Shodo X ชุดที่ 10 ชุดนี้ เฮ้ย ใช้ได้เลยแหละ เออ ชอบชอบชอบ โดยเฉพาะตัวไฮเปอร์คาบูโตะเนี่ย สวยมากเลยครับ เออ โอ้โหจุดขยับก็ดี detail ก็เยอะ ห้ามพลาดนะครับเพื่อนๆ แฟนๆไรเดอร์ทั้งหลาย Shodo X ชุดที่ 10 โดยเฉพาะตัวไฮเปอร์คาบูโตะห้ามพลาดครับ เอาละครับ เพื่อนๆ มีคำแนะนำติชม หรืออยากจะบอกว่าให้ผมรีวิวอะไร ยังไง คอมเมนต์ข้างล่างคุยกันได้นะครับ เข้ามาคุยกันเยอะๆครับ วันนี้ Hobby Bear ขอลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมอีกแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Hobby Bear ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าครับ บ๊ายบาย Hobby Bear